เฮ้ยดูสิครับ เพื่อนที่ขึ้นจังไหน หุยหุย คนเดียวได้นี่ เฮ้ย อาจารย์ อาจารย์ หุย อาจารย์ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับวันนี้อยู่กับผม เบียร์ สุรินทร์อีกเช่นเคยนะครับ <laughs> จะพาทุกท่านมาชมการขึ้นรถเทรลเลอร์ ของแมคโครคันนี้นะครับ ขึ้นคนเดียว ไม่มีใครเหยียบเบรกรถคันนั้นให้นะ เฮ้ยดูสิครับ เพื่อนที่ขึ้นจังไหน หุยหุย คนเดียวได้นี่ เฮ้ย อาจารย์ อาจารย์ หุย อาจารย์ อาจารย์สิโหดเกินไปแล้ว อาจารย์ บอส ว้ายย ผู้เดียวเลยไหมฮะ ว่า เว้ยอาจารย์ โอ้โหดเกินไปแล้ว วิ เอ้ย เอ้ย อาจารย์จะโหดเกินไปแล้วอาจารย์ โห นี่นะครับ ประสบการณ์สำคัญจริงๆครับอุ้ย ขนลุกครับ ขนคิงลุกเนี่ย โอ้ย ไม่ธรรมดาครับผม อุ้ย ดูสิครับขนลุกหมดเลย เฮ้ย อ่ะเก็บแขน ได้ไหม โอ้ สุดยอดแท้ ฮะ <laughs> เฮ้ยโชเฟอร์ของเราสุดยอดครับ นี่แหละประสบการณ์สำคัญจริงๆ โอเค เฮ้ย นี่นะครับ มักลายมักลาย จะรีดจี๊ดจี๊ด รุ่นมาแล้ว โอเคครับผม เดินทางปลอดภัยครับ <laughs> โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ